มา มาครับ มากินข้าวด้วยกันนะครับ มากินนี่ครับผม นี่เลย นี่เลย นี่เลยครับ อร่อย อร่อยแซ่บๆ ครับ อร่อยแซ่บๆ ครับ แจ๋วเลยครับพี่น้องครับ คำใหญ่ๆ เลยครับ กินอันนี้แล้วเราจะไปกินข้าวกันต่อนะครับ เราจะไปกินข้าวกันต่อนะครับ กินอันนี้แล้ว อัดเต็มครับ วันนี้อัดเต็ม จัดเต็มครับ อร่อยครับ อร่อย คำใหญ่ๆ เลยครับ จัดเต็มครับ ครับ เราก็มากินข้าวกันนะครับ หลังจากที่เรากินไอ้นั้นไปแล้วนะครับผม ยังนี่ครับ เหลืออยู่นะครับ เหลือไว้ล้างคอนะครับ เรามากินข้าวก่อนนะครับ <coughs> นี่ครับผม ข้าวก็นี่ครับผม ผัดพริกปลาดุกนะครับผม นะครับ ผัดพริกปลาดุกนะครับ เรามาแกะกันเลยครับ แกะกันเลย แกะถุงก่อนนะครับ อ๋อครับ ดูแล้วไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ปลาดุกครับ เป็นปลานิลนะครับ เป็นปลานิลนะครับผม แล้วก็จัดเลยครับ จัดเลยครับผม เป็นไงครับ อันนี้ส่วนทางหางนะครับ ทางหางนะครับ อันนี้นะครับผม ทางกลางตัวนะครับ เราก็จะแบ่งไว้กินนะครับ แบ่งไว้นะครับ อีกส่วนหนึ่งเราก็จะเก็บไว้นะครับผม ก็จะเก็บไว้กินนะครับ กับข้าววันนี้ก็กินคนเดียวเหมือนเดิมครับ ดูครับ นี่ส่วนหางนะครับ นะครับ ปลานิลครับ อันนี้มะเขือเทศนะครับ เรากินได้เลยครับ จัดได้เลยครับ มา มากินด้วยกันครับ พ่อแม่พี่น้องทุกคน ทุกคนมากินด้วยกันครับ